สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารพันศาสตร์นะคะ รายการที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนักพยากรณ์นะคะ มาทำนายดวงให้กับคุณผู้ชมค่ะ พร้อมกับเคล็ดลับแนะแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ นักพยากรณ์ของเราต้องบอกเลยว่าเป็นอาจารย์หนึ่งท่านนะคะ สาวสวยเช่นเคยค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์เดียปานชีวาค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้อาจารย์สวยเหมือนเดิมเลยนะคะ
สวยเช่นกัน อุ๊ย ผอมลงด้วยอะ <chuckles>
ขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ รู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อ เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้ารายการก็ได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์คร่าวๆไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เรื่องเอ่อพออาจารย์ทักว่าผอมแล้วก็ว่า
อืม
เอ๊ะ อาจารย์ขามีสูตรเรื่องการลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้ ไปคุยกันถึงเรื่องลดน้ำหนักแล้ว
<chuckles> อา
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ทานคีโตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบ แล้วพี่ช่างนั้นก็เลยบอกว่า อ้าวต้องลองบ้างแล้ว แต่ว่าถ้าอดแป้งหนูกลัวจะแบบ
อ๋อกลัวจะหิวโหยใช่ไหม
หิว ใช่
เรา เราแทนแป้งด้วยไขมันได้
อ๋อ
ทีเนี้ยนอกจากการที่เราจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ทานรับประทานอะไรต่างๆ เกี่ยวกับในเรื่องของการที่ลดน้ำหนัก สิ่งหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องเน้นไปที่การมูด้วย
อ๋อ ต้องหมู่ด้วย
<chuckles> การมู เฮ้ย มันมีนะคะในการที่ขอพรืเรื่องของการที่แบบว่า
อ ม อืม
ขอพรที่ทำให้เราแบบรูปร่างสวยงามตามที่เราต้อง
อ๋อ
คืออาจารย์บอกก่อนนะ คำว่ารูปร่างสวยงามเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าอ้วนไม่สวยผอมไม่สวยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
อา
ความสวยงามมันเกิดจากความพอใจของตัวเราเองอะเหมือนเราพอใจที่จะมีรูปร่างแบบไหน
ค่ะ
แต่ขอให้สุขภาพแข็งแรงเออ
อื
อันนี้จะดีมากนะคะ
ม
ทีนี้การมูของอาจารย์หมายถึงว่าบางทีเนี่ยเขาอยากได้เขาเรียกว่ารูปร่างที่เหมาะกับตัวเอง
ค่ะ
เราอาจจะแบบว่าไปมูขอหรือว่าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจ
อา อ๋อ
วันนี้ค่ะจึงเป็นที่มาของการที่หลายคนจะสงสัย
ค่ะ อืม
อ่ะแม้แต่น้องขวัญจะสงสัยไหมเวลาที่เราเดินเข้าวัด
ค่ะอาจารย์
แล้วเขาจะเหมือนกับพอเราพอเรา
อืม
เขาเรียกทำบุญเงี้ยเขาจะให้เราเกี่ยวกับเอ่อเป็นแผ่นทอง
อ๋อ เป็นแผ่นทอง เพราะว่าเวลาเราไหว้พระเสร็จส่วนมากเราจะต้องเอ่อไปปิดทอง
ใช่ ใช่
อา
แล้วแล้วขวัญเคยงงว่า เอ๊ะ ฉันปิดตรงไหนก่อนดี
ค่ะ
อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าบางทีเอ๊ะ
อือหือ
เขาบอกว่าห้ามปิดทองหลังพระเอ๊ะ
อ่า
หรือว่าเราจะปิดตรงมือเพื่อจะรับเงินหรือยังไง
อ่า
อะไรอย่างงี้ ก็มีค่ะมี
วันนี้ค่ะอาจารย์เลยมีทริคเด็ดๆมากๆ
อืม
อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ
ค่ะ
จะเป็นตามวันเกิดเลยค่ะ เขาเรียกว่าลักษณะของคนเกิดแต่ละวันเนี่ย เขาจะมีพลังงานของเขาไม่เหมือนกัน
อา ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยแต่ละวันเกิดอะค่ะ เมื่อเรามีแผ่นทองอย่างน้อยหนึ่งแผ่นเนี่ย เราจะทราบเลยว่าเราจะไป
ค่ะ
ปิดตรงไหนก่อน
อา
อ่า เพื่อที่ คือถามว่าปิดตรงไหนก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือจุดแรก จุดแรกที่คนเกิดวันนี้จะต้องปิดก่อน
ค่ะ
แล้วจะส่งผลที่จะทำให้สิ่งที่เราขอพรเนี่ยได้สมหวังได้ง่ายขึ้นด้วย
อา ค่ะ ก็คือเป็นการปิดทองพระพุทธรูปที่แบบว่าจะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตเราดีขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้อาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
อือฮึ ค่ะ อ่า เริ่มจากวันอาทิตย์
อ่ะวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้นำเป็นคนที่ชอบแสดงออกภาพลักษณ์จะต้องดีทุกอย่างฟอร์มต้องดีดังนั้นเนี่ย
อา ค่ะ
คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเวลาเราได้แผ่นทองมาแล้วจุดแรกเลยอ่ะ
อืม
ที่จะส่งเสริมพลังงานของเขามากที่สุดคือเศียรพระ
อ๋อ เศียรพระ
ใช่ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยค่ะให้นำทองปิดที่เศียรพระและอธิษฐานจิตขอพรในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
รุ่งเรืองร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะทำให้คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยค่ะสมพรได้โดยง่ายใช
อืม อา ก็คือวันอาทิตย์ก็คือเน้นปิดที่เศียรพระนะคะ
่ ใช
แล้วก็จะ
่ถูกต้องค่ะ
อ่า สมหวังแล้วก็พรที่ขอก็
อ่าเป็นจุดแรกใช่
อาเป็นจุดแรก อา
ค่ะต่อมาคนที่เกิดวันอังคารเอ้ยวันวันจันทร์อ่าวันจันทร์ค่ะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยสิ่งที่เป็นจุดพลังงานของเขาเลยคือภาพลักษณ์บนใบหน้า
วันจันทร์ค่ะอาจารย์ วันจันทร์ อา
ในสิ่งที่เขาแสดงออกคนเกิดวันจันทร์จะมีเสน่ห์เราสังเกตได้เขาจะเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ที่จะมีฟอร์มเป็นคนที่เหมือนกับว่าอ่อนละมุนละไมและทำให้คนแบบเขาเรียกว่าเวลาคนที่คุยกับเขาเนี่ยจะคล้อยตามเขาได้ง่ายดังนั้นเนี่ยเมื่อคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมีแผ่นทองปุ๊บจุดแรกที่เขาควรปิดคือพระพักตร์ของพระพุทธรูป
ค่ะ ค่ะ อา พระพักตร์ อ๋อ
คือใบหน้าค่ะหรือดวงตาใช่
อ๋อ ใบหน้าหรือดวงตา
สิ่งนี้ค่ะจะส่งเสริมที่ทำให้คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยละมุนละไมไปทางหน้าและเรือนร่างเลยใช่จะทำให้เขาทรงเสน่ห์ก่อนอันดับแรกดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันจันทร์อย่าลืมนะคะว่าจุดแรกเลยคือพระพักตร์หรือดวงตา
อ๋อ อา สำหรับวันจันทร์ก็อย่าลืมนะคะ
ใช่
ปิดพระพักตร์กับดวงตา ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า
ใช่ค่ะ อาใช่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอ่าต่อมาที่วันอังคาร
สดใสสว่างอืมมีเสน่ห์ค่ะ วันอังคารค่ะ
วันอังคารจะเป็นคนที่เป็นผู้นำลักษณะของการที่เขาเรียกว่า take action เยอะจะเป็นคนที่มีพลังงานเยอะมากคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยหยุดเหมือนแบบว่าเหมือนถ่านไม่เคยหมดก้อนสักทีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใช่จะเป็นคนที่แบบเป็นผู้นำในการสั่งการต่างๆดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันอังคารจะต้องมีหัวใจที่แข็งแรง
อืม ค่ะ อ๋อมีพลัง ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยค่ะจุดแรกที่คนเกิดวันอังคารจะต้องปิดทองเลยคือบริเวณพระอุระคือหน้าอก
พระอุระก็คือหน้าอกนะคะ
ใช่ใช่ค่ะปิดที่หน้าอกของพระพุทธรูปโดยเราอาจจะเอียงซ้ายไปทางฝั่งหัวใจก็ได้หรือฝั่งขวาก็ไม่เป็นไรแต่ให้อยู่บริเวณหน้าอกจุดแรกที่คนเกิดวันอังคารก็จะทำให้เขาเนี่ยมีพลังที่กล้าแกร่งแล้วก็เวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเขาเรียกจะอ่อนโยนลงด้วยค่ะแล้วก็จะเกิดการปะทะได้น้อยนั่นเองใช่
อาค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ อาก็คือให้ปิดตรงพระ เอ่อ พระอุ
ใช่คือหน้าอกหน้าอกของพระพุทธรูปพระอุระนั่นเองค่ะใช่
อาอาหน้าอกของ โอเค ต่อไปวันพุธ
ต่อมาวันพุธเราเกิดวันอะไรคะ
วันพุธค่ะอาจารย์
อาวันดีเลยนะคะ
วันพุธวันพุธ
คนที่เกิดวันพุธนะคะเขาจะเป็นคนที่มีวาทศิลป์เยอะเป็นคนที่พูดเก่งเจรจาพาทีดีสามารถทำให้คนคล้อยตามเขาได้ง่ายด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันพุธอะค่ะเขาเรียกว่าจะต้องทำอะไรก็ตามที่จะทำให้อิ่มท้องแล้วก็เขาเรียกว่าชักเขาเรียกตักตวงเงินน่ะเยอะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนะคะคนที่เกิดวันพุธจุดแรกที่ควรไปเลยคือบริเวณท้องของพระพุทธรูป
อา ค่ะ อืม อ๋อท้อง
ใช่ท้องจะเป็นคือเขาเรียกว่าจะเป็นสิ่งที่ชักชวนดึงดูดให้มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย
ค่ะ อา ค่ะ
พรที่ขออะค่ะจะเป็นพรที่สามารถทำให้เขาเขาเรียกว่าตักตวงสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเนี่ย
ค่ะ อา
ได้มากและเก็บกักได้ด้วยคือจะไม่ไหลออกไปอา
อ๋อ ก็คือไม่ไหลออกไป
ใช่นะคือเหมือนว่าพอมีมาจะเก็บได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยทองที่ปิดอะค่ะไปปิดที่ตรงบริเวณท้องของพระพุทธรูปจะดีมาก
สำหรับวันพุธ อืม อาเพราะว่าปกติหนูก็ส่วนมากจะติดที่ตรงมือใช่ค่ะ
อาตรงมือช ส่วนใหญ่เขาบอกตรงมือขยันจริงๆติดได้ค่ะแต่ว่าจุดแรกก่อนจุดแรกที่เราแบบอ๋อดึงดูดทรัพย์เข้ามาก่อนนะใช
อา ๆ ๆ ทอง อ๋อ นะ ต้อ่งเริ่มแล้วนะคะตอนนี้สำหรับคนวันพุธ
ใช่ค่ะ อาใช่ค่ะต่อมาพุธกลางคืนจะไม่จะต่างกัน
อา อา พุธกลางคืนน่ะหนู
พุธกลางคืนจะเป็นดาวราหูดังนั้นเนี่ยพุธกลางคืนเนี่ยค่ะจะเป็นคนที่เหมือนเขาเก่งมากเลยนะเขาทำอะไรได้แบบเหมือน
อา
infinity อะค่ะทำอะไรได้แบบแปลกๆและแตกต่างมากมายแต่คนพุธกลางคืนจะมีความขี้เกียจได้โดยง่ายดังนั้นเนี่ยค่ะจุดแรกเลยที่วันคนวันพุธกลางคืนควรปิดทองก็คือบริเวณพระบาทค่ะคือเท้านั่นเอง
อา อืม อ๋อพระบาท ก็คือเท้า
คือเหมือนกับว่ามีความมั่นคงคือเหมือนกับเขาอะพอติดตรงบริเวณเท้าเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยไม่ลุ่มหลงสิ่งใดได้โดยง่ายคืออ่ามีความมั่นคงในการจะก้าวหน้าก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงด้วยใช
ค่ะ ค่ะ อา อ๋อ พุธกลางคืน
่
เมื่อสักครู่นี้หนูก็ มึก นึกว่าวันพุธมีแค่เวลาเดียวค่ะอาจารย์
อา
อ๋อ เพราะหนู เพราะว่าหนูเกิดพุธกลางคืนก็ต้อง
อาตรงกลางคืนก็ปิดบริเวณเท้าเลยค่ะ
ไปที่พระบาทแต่ว่ามีความขี้เกียจอันนี้จริงค่ะ
อา <laughs> มันจะทำให้ก้าวไปข้างหน้าคือการที่แบบเหมือนปิดเท้า
<laughs>
<laughs> ดังนั้นอะอา
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราติดตรงพระบาทปุ๊บ เราก็จะมีความที่จะแบบกระตือรือร้นอยากที่จะทำงานอ่าเหมือนแบบว่ากลายแบบจากเราขี้เกียจอยู่
ใช่อยากใช่อยากจะก้าวไปข้างหน้าอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าเราไป
ใช่
เอ่อ เปลี่ยนปุ๊บ ทำตามที่อาจารย์บอก ก็คือเดี๋ยวชีวิตเราจะมุ่งแบบอยากจะทำงานอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ อาใช่ถูกต้องค่ะ
อาโอเคค่ะ ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ <laughs> อะค่ะอาจารย์
อืม <chuckles>
ต่อไปวันพฤหัสเลยค่ะอาจารย์อืม
วันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยบอกเลยว่าเขาจะเป็นดาวครูเป็นคนที่แบบเอ่อคอยให้คำปรึกษาต่างๆมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันพฤหัสจุดแรกที่เราควรจะปิดเลยค่ะคือบริเวณสมอง
อา ค่ะ อืม
อา
อ๋อ ก็คือตรงนี้ ช่วงข้างๆ
ค่ะใช่เพราะว่า
อ๋อ
คนที่เกิดวันพฤหัสมักจะเป็นนักคิดวิเคราะห์อ่าสร้างสรรค์แล้วก็เป็นคนที่ควบคุมองค์กรรวมโดยโดยโดยรอบอะนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันพฤหัสเน้นที่ตรงสมองเลยตำแหน่งเพราะเวลาอาจารย์ติดอาจารย์ชอบติดสมองมากเลยนะเออทำให้เรามีความคิด
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะก็คือช่วงเอ่อช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ข้าง ๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่ถูกต้องค่ะ
อา
อ่าต่อมาที่วันศุกร์คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะเขาเรียกว่าจะเป็นดาวศุกร์คือจะเป็นแม่พระเป็นคนที่เหมือนกับคอยจัดการนู่นนี่นั่นค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจุดที่วันศุกร์ควรปิดคือบริเวณมือพระหัตถ์ของพระพุทธรูปจะทำให้เขาเนี่ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง
อืม อ๋อมือ
เป็นโอกาสที่ดีงามค่ะ
ค่ะ อาสำหรับวัน
อืม
อ่า วันศุกร์ใช่ไหมคะ ก็คือต้องปิดที่มือ
ใช่ค่ะ
เวลาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย
อืม ใช่ถูกต้องใช่ค่ะต่อมาวันสุดท้ายคือวันเสาร์
ก็จะดีงามอา วันเสาร์
วันเสาร์เนี่ยเป็นวันพิเศษอย่างหนึ่งที่ว่า คนจะพูดว่าเอาวันเสาร์วันโทษทุกข์นะ
อา
จะเป็นวันที่เหนื่อยยาก แต่จริงๆแล้วว่าความสำคัญของคนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นในรูปโดยรวมเลยค่ะเขาจะเป็น
ค่ะ อืม
ลักษณะของผู้นำที่จะเป็นคนที่มีการตัดสินใจที่เป็นทั้งนัก คือเหมือนกับทุกๆวันน่ะมารวมกันแล้วคือวันเสาร์แบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันเสาร์สิ่งแรกจุดแรกที่จะต้องปิดทองคือหลังพระค่ะ
อ๋อ เจอแล้วนะคะ
ใช
หลัง่พระก็คือวันเสาร์
อา คนที่เกิดวันเสาร์เมื่อปิดทองหลังพระเนี่ยจะทำให้เขาเหมือนกับประมาณว่าพลังมาจากทางด้านหลัง
อืม อา
เขาจะมี backup ที่ดีเป็นคนที่มีคนคอยสนับสนุนเกื้อกูลค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าปิดทองข้างหลังแล้วไม่มีคนเห็นนะ เพราะจริงๆเดี๋ยวนี้ข้างหลังเป็นจุดที่คนชอบมองนะคะอ่ะอย่างพระพุทธรูปนะ
อ๋อค่ะ
อาจารย์ยังชอบมองนะว่าข้างหลังแบบเหมือนเขาทำได้สวยไหม
อา
มีศิลปะที่งดงามไหม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการปิดทองหลังพระอะค่ะ จะเป็นการปิดทองที่จะทำให้บุคคลคนนั้นเป็นคนที่มีบริวารมากมายเลย
อา สำหรับวันเสาร์นะคะ
ใช่
ก็คือเลือกที่จะเป็นปิดทองหลังพระ
ใช่ค่ะ
ก็คือดีสุดนะคะ
ใช
ก็จะทำให้เรามีบริวารเยอะแยะมากมาย
่ ใช่เป็นคนที่แบบว่ามีคนค้ำจุนคอยปกป้องเราด้วยนะคะ
อะไรอย่างงี้ ค่ะ อืม อา ก็ครบแล้วเนาะคะอาจารย์ทั้งเจ็ด
ใช่
วัน สำหรับใครที่เกิดวันไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
ก็ลองไป เวลาไปไหว้พระหรือว่าทำบุญก็ลองปิดพระตามที่อาจารย์บอกเนาะ
ใช
เผื่อแบบว่าชีวิตจะได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะเอาละค่ะ
่ ค่ะอือฮึ
นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ในช่วงแรกนะคะ ของอาจารย์เดียแล้วกันนะคะสำหรับการปิดทองพระพุทธรูปนะคะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์จะมีเคล็ดลับอีกนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการ
ใช
อ่าดูดวงทำนายอ่า
่ เลขนำโช
เลขนำโชค
ค อา
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ารอติดตามสักครู่ค่ะ